สงกรานต์ เซอร์ไพรส์วาเลนไทน์ มายด์ ณภศศิ ร่วมคลิปหวาน แฟนๆแห่อวยพร ปีแรกยังจัดใหญ่ขนาดนี้ สงกรานต์ เตชะณรงค์ เซอร์ไพรส์วาเลนไทน์ มายด์ ณภศศิ ร่วมคลิปหวาน แฟนๆแห่อวยพร สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ปีแรกหวานหนักชุดใหญ่ มายด์ ณภศศิ โพสต์คลิป เซอร์ไพรส์หนุ่มกล้ามล่ำ พร้อมดอกไม้ช่อใหญ่กุหลาบสีชมพูโดยในคลิปจะเห็นแขนของฝ่ายชาย สงกรานต์ เตชะณรงค์อยู่ด้วย ท่ามกลางคอมเมนต์อวยพรวันแห่งความรัก พร้อมทั้งแซวแขนฝ่ายชายร่วมเฟรมอยู่ด้วย เช่น โอ๊ย ยอมแล้วค่ะ มือใครหรอคะ น่ารักมาก อยากให้มาเต็มตัวเลย โดยสงกรานต์ เตชะณรงค์ก่อนหน้านี้ออกมาเปิดใจกำลังคบหาอยู่กับสาวมายด์ อยู่ด้วยแล้วสบายใจ ฝ่ายหญิงเป็นคนโพสิทีฟ นิสัยดี